สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์วะศอลาตุวะสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะบะ ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม รอมฎอนมุบารอกครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายวันนี้ผมทำรายการอยู่นอกสถานที่อาจจะขลุกขลักเล็กน้อยนะครับ เอ่อนอกสถานที่นี้วันนี้มีการเลี้ยงละศีลอดโดยสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ จัดที่โรงแรมมีรอสอัลมีรอสนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมมีรอสนะครับ ข้างล่างนี่นะครับชุลมุนมากมีผู้คน ที่ได้รับเชิญมาจำนวนมากนะครับดังนั้นไม่สะดวกในการที่จะได้ พูดคุยกันนะครับในห้องที่เขามี พร้อมที่จะมีการละศีลอดกันช่วงต่อไปนี้อีกไม่นานนักเนี่ยนะครับผมก็เลยหลบขึ้นมานะครับโดยปรึกษากับทาง เจ้าของโรงแรมนะครับ แล้วก็ผู้จัดการ ขอมาใช้ห้องบนนะครับเพื่อที่จะได้ มีความสะดวกในการที่จะพูดคุยกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมด้วยและวันนี้นะครับ ผมก็ได้ เรียกว่า พบกับบุคคลสำคัญและเป็นวิทยากรประจำของเราคนหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้ ท่านทำหน้าที่ ฝ่ายเรื่องของศาสนาเรื่องของ การศึกษาและศาสนา ปริญญาโทปริญญาเอกที่ มหาวิทยาลัยเกริกนะครับวันนี้ก็เลยชวน ท่านมาพูดคุยกันนะครับในประเด็นที่สำคัญในประเด็นที่อยากจะบอกว่าโลกสะเทือนทีเดียวนะครับแล้วก็บางคนก็ผิดหวังบางคนก็ดีใจนะครับนั่นก็คือความสัมพันธ์ ระหว่าง กลุ่มอาหรับหรือโดยการนำของ ประเทศซาอุดิอาระเบียราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียกับ ประเทศอิหร่านนะครับ อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่อยากจะได้ชวนท่านผู้นี้แล้วก็ท่านผู้นี้เอ่ยชื่อท่านก็คงจะรู้จักนี่นะครับท่านดอกเตอร์จรัญ มะลูลีมครับตอนนี้อยู่ใกล้ๆผมนี่ครับนั่งใกล้ๆผมนะครับผมจะไม่สามารถที่จะ ให้ ภาพออกมาเหมือนอย่างกับที่ ที่ที่วิดีโอคอลนะครับ ผมก็เคยอยากจะสลามกับท่านผมอยู่ใกล้นี่แหละครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้ว่าเราอยู่ใกล้ชิดกันครับอัสสลามุอะลัยกุมอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมสลามครับท่านอาจารย์ชเรฟครับ
ครับ ประเด็นที่อยากจะได้ให้อาจารย์ได้ได้คุยนะครับแล้วก็ได้สนทนากับ กับผู้ฟังและท่านผู้ชมนะถ้าหากว่าท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านที่วิทยุอปทก็ฟังเสียงแต่ถ้าหากว่า Facebook Live Facebook ก็ดีหรือว่า YouTube ก็ดีก็สามารถที่จะได้เห็นหน้าเห็นตาด้วยนะครับประเด็นที่อยากจะได้คุยนะครับอาจารย์นะครับ
ยินดีครับท่านอาจารย์ครับ
ประเด็นที่อยากจะคุยก็คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ของความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างอิหร่านกับ ซาอุดิอาระเบียความจริงเนี่ยทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยได้มีนโยบายนะครับในการที่จะฟื้นความสัมพันธ์กับหลายประเทศนะครับไม่ใช่ประเทศอิหร่านอย่างเดียวแม้กระทั่งท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็คงรับรู้ได้ว่าใน เร็วๆนี้นะครับประเทศไทยเราก็ได้ได้มีการฟื้นความสัมพันธ์หลังจากที่ได้ ห่างเหินกันไปถึงสามสิบสองปีนะครับดังนั้นแต่ว่า โลกอาจจะไม่กระเทือนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอมาถึงอิหร่าน
ครับครับ
กับซาอุดิอาระเบียจับมือกันเนี่ย มี มีความ มีผลกระทบ อย่างมากกับโลกใบนี้นะครับผมอยากจะให้ดร.จรัญเนี่ยได้ได้ ได้คุยกันในประเด็นนี้สองเรื่องเรื่องแรกก็คือว่าทำไมจึงสามารถที่จะฟื้นความสัมพันธ์ได้มันมีมีปัจจัยอะไรมาของโลกหรือมีตัวกลางหรือมีใครที่เข้ามาเกี่ยวข้องและหลังจากที่ได้มีการ ฟื้นความสัมพันธ์แล้วเนี่ย ผลดีสำหรับ โลกนะครับจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะโลกมุสลิมครับ
ครับขอบขอบคุณมากครับท่านอาจารย์เชริฟนะครับ
ครับ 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 ครับ
ผมจำได้ว่าเมื่อปีที่แล้วนะฮะ
ครับ ครับ
รายการเดียวกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านอาจารย์ก็เคยคุยกับ ผมกับดรสราวุธอารี
ครับครับอ่า
นะฮะ ตอนนั้นก็อยู่นอกสถานที่เหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้ก็มาเป็นการย้ำเตือนแสดงว่า ความสัมพันธ์หรือความพยายามที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์นั้นมีมาต่อเนื่องยาวนาน
ครับอืม
แต่มันเริ่มเป็นรูปธรรมมากขึ้น จนถึงขั้น จะมี การทูตระหว่างสองประเทศเนี่ยเป็นปกติแล้วนะครับ
อืมอัน
แต่ว่าน่าสนใจว่า
อืม ครับ
ผู้ที่เป็นตัวกลางในการทำให้ความสัมพันธ์กลับมาดีเนี่ย
ครับ
ได้แก่ประเทศจีนนะครับ
นั่นเหรอ
ครับและจีนเนี่ย
ฮะ
ผู้นำของจีนเองนะครับเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับการ
อ๋อ
มีความสัมพันธ์ของ
อืม
ทั้งสองประเทศนี้นะครับ
ครับอืมอืมอืม
แต่ว่าก่อนหน้านี้ตัวกลางอีกประเทศหนึ่งก็คือได้แก่ประเทศอิรัก
ครับครับอืม
นะฮะ ดังนั้นอาจจะกล่าวได้ว่า
อืม อืม
ความสำเร็จ ของ ความสัมพันธ์ขั้นปกติเนี่ย
ครับ
เกิดจากหลายปัจจัยด้วย
อืม
ปัจจัยหนึ่งนั่นก็คือการ สร้างนโยบายของ ของมูฮัมหมัดบินซัลมานเอง
ครับ
ที่ต้องการมีการถ่วงดุล แล้วไม่ต้องการที่จะให้อิทธิพลของสหรัฐนั้น
อืม
ครอบงำซาอุดิอาระเบียมากเกินไป
อ่า
จะเห็นได้ว่าการที่ไบเดนไปเยือนหรืออื่นนั้นมูฮัมหมัดบินซัลมานก็พยายามที่จะ
ครับ
balance ระหว่าง รัสเซียจีน แล้วก็สหรัฐอเมริกา
ครับ
ไม่ให้ตกอยู่ใต้อิทธิพล การ สั่งการหรืออื่นๆของอเมริกาแต่เพียงอย่างเดียวอันนี้เป็นเรื่องดี
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกลับมามีความสัมพันธ์ขั้นปกติกับประเทศที่เคยตัดความสัมพันธ์กัน
ครับ
อันเนื่องมาจากเรื่องอุดมการณ์เรื่องการขยายตัวของเอ่อความรุนแรงและอื่นเรื่องของการที่แต่ละฝ่ายสนับสนุนประเทศที่มี สงครามนะฮะระหว่างเยเมนแต่ละฝ่ายหรืออื่น
อืม
ดังนั้นการคืนกลับมานะฮะระหว่างซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านเนี่ยมันดีต่อหลายประเทศรวมทั้งต่อประเทศไทยด้วย
ครับตอนนี้อยากจะถามนิดนึงว่าขณะนี้การการฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างสองเอ่อสองประเทศนี่นะครับเอ่อมันมันไปถึงขั้นไหนแล้วไปถึงขั้นไหนแล้วครับ
นะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือหนึ่งเป็นในในในด้านของการทูตเนี่ย
ครับ
ได้มีการ ส่งเอกอัครราชทูตของแต่ละฝ่ายไปประจำอย่างประเทศนั้นแล้วเหมือนกับความสัมพันธ์ไทยเรากับ
อืม ครับ ครับ
ซาอุดิอาระเบียในรอบสามสิบสองปีเนี่ย
อ่า
ขณะนี้เราก็มีขั้นปกติแล้วก็คือทางฝ่ายซาอุดิอาระเบียก็มีทูตในประเทศไทยประเทศไทยก็มีเอกอัครราชทูตในซาอุดิอาระเบียแล้วนะครับ
แล้วตอนนี้คือซาอุดิอาระเบียมาประเทศไทยก็เป็นเอกอัครราชทูตแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ อ่าซึ่งแต่ก่อนก็มีอุปทูตอยู่นะมา
ครับแล้วเมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ผมเองได้รับเชิญจากท่าน นายกสภาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยต้องการจะมีความสัมพันธ์ด้านการเกษตร
อืม
นะฮะแล้วเขาก็จะเดินทางไปพบกับ เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานด้วยในเร็ววันนี้ ดังนั้นเขาจึงทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเชิญผมให้ไปบรีฟว่าในการไปเยือนยังซาอุดิอาระเบียเนี่ยควรจะ วางรูปแบบอย่างไร นะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีเพราะทางซาอุดิอาระเบียทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองก็ได้มอบ
ปริญญา
ปริญญาดุษฎีบัณฑิตซึ่งท่านอาจารย์อยู่ด้วยนะครับ
ผมอยู่ด้วยเพราะว่า
ครับ
ในการเข้าเอ่อเข้าพบนะหรือว่าเข้าเฝ้านะครับมกุฎราชกุมารนะมูฮัมหมัดบินซัลมานนี่นะครับนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ยในวันที่ท่าน เสด็จมาที่ประเทศไทยใน เอเปกนะฮะในงานเอเปกแล้วก็ที่โรงแรมที่ที่พักของพระองค์ท่าน นะครับ ดูเหมือนจะมีคณะที่ไม่ได้เป็นคณะที่ได้แจ้งไว้ล่วงหน้าเนี่ยมีเพียงสองคณะเท่านั้น
อ๋อครับ
ที่เราได้ รับ ได้ เรียกว่าได้รับพระบรมราชานุราชานุญาตให้ได้เข้าเฝ้าคือคณะของผม
โอ้ โอ
ในนามของสำนักจุฬาผมก็มีอาจารย์ดารุณมีผมมีท่านเลขาคณะกรรมการกลางนะท่านสุรินทร์ปาลเล่
้ โอ
นะครับ
้
แล้ว หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็น คณะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่
อ๋อครับ
เขาก็ไป เขาถวาย ปริญญานะครับ ดุษฎีบัณฑิตนะครับคณะอะไรผมไม่ได้จำครับอ่า
ครับ ว่าด้วยศาสตร์แห่งแผ่นดิน ครับ
อืม
ก็
ผมว่าจากตรงนั้นมาเนี่ย เขามีความสนใจในเรื่องของเกษตร
ถูกต้อง
นะครับมา
เพราะว่าซาอุดิอาระเบียนั้นเขามีเรื่องของ
ครับ
Food Security คือความมั่นคงด้านอาหาร
ครับ อืม
ซึ่งนโยบาย สองพันสามสิบ ของเขา
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอิหร่านด้วย
อืม
ก็คือซาอุดิอาระเบียไม่ต้องการเป็น ปรปักษ์หรือศัตรูกับประเทศใด โดยเฉพาะเขาเปลี่ยนแปลงนโยบายที่ผ่านมาหลายด้าน
อืม
ที่เห็นชัดก็คือนโยบายเกี่ยวกับประเทศไทย
ครับ
ในการกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด ซึ่งจะเป็นการช่วยในการมีความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจการค้าและอื่นร่วมกัน และซาอุดิอาระเบียเองขณะนี้ไม่ต้องการให้เกิด สิ่งที่มีการ ถ่วงดุลโอนเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะฮะ
อืม
ดังนั้นเขาต้องการสิ่งที่ว่า balance of power ก็คือถ่วงดุลกันระหว่างรัสเซียจีนแล้วก็ สหรัฐอเมริกา อันนี้ก็เป็นนโยบายที่สำคัญเพราะว่า
อืม
มูฮัมหมัดเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานเนี่ยต้องการขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า โดยหวังให้ซาอุดิอาระเบียนั้นมีเศรษฐกิจขึ้นมาในอันดับ top สิบ ของโลกนะฮะคราวนี้อันนี้ก็ขับเคลื่อนนะครับรวมทั้งนโยบายต่างๆ โดยให้ ซาอุดิอาระเบียนั้นเป็นศูนย์กลางของ การรวมตัวของชาวอาหรับ หรือว่าการมาเยือนการมาทำพิธีกรรมศาสนา
อืม
และอื่นๆนะครับ ฉะนั้น
อืม
ไอ้ไอ้ความสัมพันธ์ของสองยักษ์ใหญ่ในโลกมุสลิมเนี่ย
ครับ
มันจะช่วยให้บรรยากาศของ ผู้ที่เป็นผู้นำของแต่ละฝ่ายทั้งในโลกของชีอะห์ในโลกของซุนนี
อืม
และอื่นเนี่ยกลับมาอยู่ในแวดวงคล้ายๆความเป็นพี่น้องมุสลิมนะฮะ
อืม
ภายใต้ ของสองประเทศที่เป็นสมาชิกขององค์การความร่วมมืออิสลามด้วยกันทั้งคู่ ดังนั้นการขับเคลื่อนของมูฮัมหมัดบินซัลมานในครั้งนี้
ครับ
จึงมองให้เห็นว่าพระองค์ต้องการที่จะ ทำให้ซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศ ที่มีเศรษฐกิจดีขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันมากขึ้น
ครับ
และ มีความพร้อมในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจนะฮะอันนี้ก็เป็นความร่วมมือที่รวมทั้งความร่วมมือกับประเทศไทยด้วย ซึ่งอาจารย์ได้มีโอกาสได้พบได้ถือว่า
ครับ อ่า
เลยอยากจะถามอาจารย์นี่ว่าในการพบปะนี้ได้พูดคุยเรื่องอะไรบ้างครับ
โอ้ตอนนั้นท่าน เอ่อ ให้ความเป็นกันเองนะครับ กับพวกเรามาก
อ๋อครับ
สิ่งแรกที่ พวกเรามีความประทับใจ ในอัคลักษณ์ของท่านของพระองค์ท่านก็คือว่าในขณะที่ บนข้างข้างบน ชั้นที่ท่านประทับอยู่นะฮะพวกเราก็เดินทางไปจริงๆแล้วก็จะมีห้องแล้วก็จะมีข้าราชบริพารนั่งกันเยอะนะครับทางขวามือแล้วก็แล้วก็มีตรงกลางเนี่ย
ครับ
พระองค์ท่านก็ประทับอยู่แล้วทางซ้ายซ้ายมือถ้าเราหันหน้าเข้าหาท่านเนี่ยนะครับเราอยู่ซ้ายมือเนี่ย มีสามเก้าอี้นะครับ ปรากฏว่าในขณะที่เราเดินเข้าประตูมานะพระองค์ท่าน พระดำเนินนะพระดำเนินพระดำเนินเดินมาเพื่อที่จะมารับเราที่ข้างหน้าเลยนะ
โอ้โห
ไม่ไม่ใช่ว่าเราเดินเข้าไปหาพระองค์ท่านนะท่านนี่คืออัคลักษณ์ของมุสลิมอัคลักษณ์ของ แขกมาพอแขกมาท่านก็ต้อง
อืม
ต้องเสด็จยืน
โอ
อ่าอันนี้เสด็จยืนแล้วก็
้
เสด็จพระดำเนินเดินมามาจับมือ
โอ้โห
กับเรากับเราสามคนนะ
โอ้สุดยอดมาก
อ่า กับเราสามคนก็ก็ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีใครรู้ผมเพิ่งจะรู้นะว่าพระองค์ท่านนั้นเนี่ย ทรงมี เรียกผู้กับชาวบ้านว่า มีพระราชดำรัสพูดเก่งอ่ะ
โอ
เก่งมากนะ
้ครับครับ
แล้วก็สิ่งซึ่งที่พระองค์ท่านพูด ให้เราได้เข้าใจคือเรานะครับมีผมมีอาจารย์อรุณนะครับท่านเลขาเนี่ย
อ่า
เสนออะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเราพูดถึงเรื่องของความมีเสรีภาพในประเทศไทย
อืม
นะครับผมได้พูดถึงว่ามัสยิดในประเทศไทยมี สามารถจดทะเบียนได้แล้วก็ เป็น เรียกว่า สามารถที่จะ แสดงออกทางด้านสัญลักษณ์ศาสนาได้อย่างเสรีในประเทศไทยนี้
โอ้ดีมากอันนี้เป็น topic ที่ดีมากครับ
นะครับ พอ พอพูดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยท่านยาวเลยครับ
อ๋อ
ท่านพูดถึงว่าศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนา ที่คำนึงถึงความเป็นมนุษย์ไม่ว่า
อืม
ศาสนาไม่ว่าผู้นั้นจะนับถือศาสนาใดก็ตามนะก็ถือว่าเป็นสิ่งสร้างของพระองค์ทั้งสิ้น
อืม
อ่าแล้วก็ท่านก็พูดถึงผู้วัฒนธรรมบอกความช่วยเหลือของศาสนาของอิสลามนั้นเนี่ย ไม่ใช่เป็นความช่วยเหลือเฉพาะผู้ที่นับถือศาสนาเดียวกัน
โอ้
ท่านพูดเลยนะฉะนั้น แล้วก็ท่านบอกว่าหลังจากใน สามสี่ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย หลังที่ปีผ่านมาซาอุดิอาระเบียเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปเยอะ นะ
อืม
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือความมีเสรีภาพในเรื่องการ ในเรื่องของศาสนามากขึ้นนะครับท่านก็ยกตัวอย่างบอกในเรื่องของมัซฮับต่างๆเนี่ย ซาอุดิอาระเบียก็ มีความเรียกว่าเสรีใครจะยึดถือตามมัซฮับใดก็ย่อมได้แต่ขอให้อยู่ใน ในสี่มัซฮับเท่านั้นท่านพูดสี่มัซฮับเลยนะ
โอ้ โอ้โห
ท่านพูดถึงว่าขอให้เป็นอยู่หนึ่งในสี่มัซฮับเท่านั้นอันนี้เป็นเอ่อเป็น เป็นความ เอ่อเป็นการเปิดโลกแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเอ่อท่านเปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ท่านบอกเลยว่า ศาสนาอิสลามนะตะชัดเขาเรียกมุตะชัดตะชัดดุดนะหรือว่ามุตะริฟนะหมายความว่าความสุดโต่งเนี่ย ต่อไปนี้ในซาอุดิอาระเบีย จะไม่มีแล้วก็จะจะจะไม่สนับสนุนนะเพราะว่าอันนี้เป็นประเด็นที่เหมือนอย่างกับท่านจะตอบโดยที่เราไม่ได้ถามเลย
อืม
นะตอบเหมือนอย่างกับท่านจะ
อืม
พระองค์ท่านจะบอกว่าโลกกำลังมองซาอุดิอาระเบียมาแต่ต้นว่า สนับสนุนเรื่องของความสุดโต่งนะครับท่านเลยบอก ท่านเลยได้ตรัสออกมาว่าความสุดโต่งในซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะไม่มีต่อไป
โอ้
นะครับ
ที่ท่านอาจารย์พูดเนี่ย
ครับ
น่าสนใจมากเพราะว่า
ครับ
ในระยะหลังๆนี้
ครับ
สิ่งที่เราเห็นก็คือซาอุดิอาระเบียต้องการสิ่งที่เรียกว่าศาสนิกสนทนาด้วย
ก็อ๋อครับ
ฉะนั้นเราจะเห็นว่าการมาเยือนของเลขารอบิตอและอื่นเนี่ย
ฮะ ครับมา
ที่ไปพบพระสังฆราชและอื่นเนี่ย
ครับ
แสดงให้เห็นว่าซาอุดิอาระเบียต้องการความสัมพันธ์ระหว่าง ศาสนาด้วยนะครับการขับเคลื่อนครั้งนี้
อืมอืม อืม
จึงรวมด้านวัฒนธรรมแล้ว สิ่งที่ได้คุยกับคณะ ของท่านอาจารย์ที่ไปพบเนี่ย
ครับ ครับ
สะท้อนให้เห็นวิธีคิดของซาอุดิอาระเบียในปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ
ใช่
ครอง ความสำคัญของศาสนาอิสลามเอาไว้นะฮะ
อืมอืม
ในเวลาเดียวกันก็มีปฏิสัมพันธ์กับ ผู้อื่นด้วยรวมทั้ง ศาสนิกอื่นๆก็สามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับซาอุดิอาระเบียได้ด้วย
คือพระองค์ท่านได้ เน้น เกี่ยวกับเรื่องของอินซานียะห์
โอ้
ความเป็นมนุษยชาติ แต่นั้นความเป็นมนุษยชาติเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยว อะไรกับเรื่องของศาสนา
อ๋อ
ความเป็นมนุษย์เนี่ยก็คือเป็นสิ่งซึ่งที่เราจะต้องช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ
ใช่
ดังนั้นศาสนาอิสลามมาเนี่ย เป็นศาสนาเผยแผ่ไม่ให้ความเมตตาว่ามารัสนากะอิลารอมะตันลิลอาลามีน
โอเค
นะครับมีความ อะไรนะศาสนาของเราเนี่ยเราต้องการที่จะให้ความเมตตานั้นแผ่กระจายออกไปทั้งหมด ไม่ไม่เฉพาะมุสลิมเท่านั้นนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับเดี๋ยวผมจะให้ ทางเจ้าหน้าที่ดูเที่ยวขณะนี้นะครับ เ, เวลาของการละศีลอด เท่าไหร่ครับวันนี้ใครจะตอบได้ครับ
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา
ที่
สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาทียี่สิบวินาที
วันนี้เวลาเท่าไหร่ที่ที่สถานี
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา
คือคือที่จะละศีลอดวันนี้เท่าไหร่ครับ ท่านมาดีตอบหน่อย
ครับ ครับสิบแปดสิบแปดสามสิบเอ็ดครับอาจารย์ครับ
นะครับ สิบแปดสามสิบเอ็ดนะอ่า
ครับตอนนี้สิบแปดยี่สิบสองครับ
สิบแปดยี่สิบสองตอนนี้แปลว่าเรายังมีเวลาที่จะคุยตรงนี้เล็กน้อยนะครับ
ครับผม มีอีกนิดหน่อยครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับอ่าก็เลยเดี๋ยวถ้าใกล้เวลาก็ เสียงเทียบเวลาให้บอกเตือนหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะตอนนี้ก็
ได้ครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้ผม ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับผมอยู่กับท่านดรจรัญนะครับ มาลูลีมนะครับศาสตราจารย์ดรจรัญมาลูลีมเนี่ย อยู่ที่โรงแรมอัลมิรอสนะครับแต่ว่าชั้นล่างเนี่ยเขาชั้นที่สามเนี่ยนะครับของโรงแรมเนี่ยมีการเลี้ยงละศีลอดโดยสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็จะ เรียกว่าเป็นธรรมเนียมนะครับเป็นธรรมเนียมที่เราได้เคยปฏิบัติกันมาตลอดนะครับหลายไม่ว่าใครจะเป็นนายกท่านั้นก็หมายความว่าเจ้าภาพจริงๆก็คือว่าทางรัฐบาล
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นคนใดนะครับแล้วก็ไม่ใช่นายกเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นเจ้าภาพ
ครับครับ ครับก็อยากจะบอกว่า
นะ ครับ
การเลี้ยงราษฎรมีมาตั้งแต่สมัยนายกทักษิณชินวัตร
อ๋อมีครับใช่นะ
นะครับครับซึ่ง
อ่า
ตอนนั้นผมเป็นที่ปรึกษานายกอยู่
เหรอ
ก็ได้ตอนนั้นก็ให้จัดที่ต่างจังหวัดด้วยในกรณีที่คณะกรรมการอิสลามไม่ได้มานะฮะก็ได้บอกกล่าวไปว่าให้จัดละศีลอด
อ๋อ อืม อ่า
ในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดต่างๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ อืม อ่าตอนตอน
ย้อนกลับมานิดนึงอ่า
นิดนึงว่าขั้นตอนตรงไหนแล้วถึงไหนแล้วที่บอกขั้นตอน
ตอนนี้ที่ท่านอาจารย์พูดเนี่ยเป็นการสะท้อนอุดมการณ์ของมูฮัมหมัดบินซัลมาน
อ่า อ่า ครับ
ซึ่งขับเคลื่อน ทั้งทางวัฒนธรรมการอยู่ร่วมกับผู้อื่น
ครับ
การแสดงให้เห็นว่าอิสลามนั้นเน้นเรื่องของสิทธิมนุษยชน
ครับ
ความมีมนุษยธรรมต่อ มนุษย์ทุกคน
ครับอืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นการขับเคลื่อนที่ อยู่ในนโยบายที่เรียกว่า Vision สองศูนย์สามศูนย์
เวอร์ชันสามศูนย์เนี่ย
อันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่า
สำคัญนะครับ
รวมหลายอย่างแล้วเท่าที่ผมอ่าน หลักสูตรหรือว่าอ่านในสิ่งที่เขาเขียนขึ้น
อ่า
ว่าด้วยนโยบายแล้วก็ตัวนโยบายเองเขาก็ลงท้ายว่า ขอให้การขับเคลื่อนครั้งนี้อยู่ในหนทางของพระองค์อัลลอฮ์
อืม
นะครับก็ แสดงให้เห็นว่ามีความเชื่อมโยงว่าการขับเคลื่อนประเทศนั้นต้องมีแรงบันดาลใจจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเพื่อให้ประสบความสำเร็จในฐานะที่ซาอุดีอาระเบียนั้นเป็นประเทศสำคัญของโลกมุสลิม
อืม
นะครับงั้นเราในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยนะการที่เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานได้พบกับท่านอาจารย์ชริฟแล้วก็คณะเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างมิติความสัมพันธ์ที่ดีเลยนะฮะเพราะว่ามันจะสานต่อไปถึงเรื่องของรัฐบาล
ครับ นะ
เรื่องของความสัมพันธ์แรงงานอื่นๆซึ่งขณะนี้เราก็มีการขยายตัวออกไปในหลายๆด้าน
โดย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 ข้อเท็จจริงเนี่ยว่าความ สัมพันธ์ระหว่างซาอุดิอาระเบียเนี่ย ถ้าในแง่มุมของศาสนาไม่เคยขาดตอนเลย
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับสามสิบสองปีที่บอกว่ามันขาดตอนไปนะจริงๆผมไปมักกะทุกปี <laughs> และก็ได้มีโอกาสไป ไปพบกับ เวลาผมเป็นผู้แทนของท่าน จุฬาหรืออามีรุลฮัจญ์นี่นะครับเวลาไปที่นั่นเขาจะเลี้ยง เลี้ยงขอบคุณนะครับที่ ที่ที่มูนาที่มีนาทาง ที่ตำหนักที่มีนานะครับผมก็เคยไปแล้วก็เคยเข้าเข้าเฝ้า
อ๋อครับ
กษัตริย์ ท่านคอนบุฮาดามัยเนี่ยซัลมานนี่นะครับ
อ๋อครับ
และพร้อมกับท่านบินซัลมานก็ก็ก็อยู่ด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าความสัมพันธ์ในเรื่องในแง่มุมศาสนาเนี่ยไม่เคยขาดตอนเลย
อืม
เพราะเราไปทำอุมเราะห์ไปทำฮัจญ์ปีหนึ่งเนี่ยหมื่นกว่าคนนะหมื่นกว่าคนนะครับยกเว้นว่าในช่วงโควิดเนี่ยจะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเขาจำกัดจำนวนแต่ว่าตอนนี้เปิดเต็ม ไอ้ความสัมพันธ์ในแง่มุมศาสนาเนี่ยเราเราความจริงความพยายามในการต่อเชื่อมฟื้นความสัมพันธ์เนี่ย ลึกๆเนี่ยต้องให้เครดิตกับ เส้นทางศาสนาด้วยนะ
โอ้ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาผมไปพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่เวลาไปพบกับรัฐมนตรี อะไรก็ รอบิตอไปพบกับ ทางรัฐมนตรีกระทรวงศาสนาไปพบกับรัฐมนตรีฮัจญ์และอุมเราะห์เนี่ยก็ได้เคยพูดกันในเรื่องนี้ได้คือหมายความว่าเรียก
ครับครับ
พูดให้เข้าใจว่า พี่น้องมุสลิมของเราเนี่ยได้รับความร่วมมือจากประเทศไทยเป็นอย่างดีนะมีเสรีภาพได้อะไรต่ออะไรเนี่ยเราแซะกันอยู่มาตลอดสามสิบกว่าปีนะครับ
อ๋อครับ อ๋อ
คือคือหมายความว่า เราผูกพันในเรื่องแง่มุมของศาสนา
อย่างน้อยไม่ได้ขาดตอน
ไม่ได้ขาดตอน
ครับอย่างน้อยมีความต่อเนื่อง
แต่ว่ามันก็ซึมซับนะแสดงว่าพอมันพอมีปัญหาปั๊บเนี่ยขาดตอนเรื่องการพูดเนี่ยถ้าหากว่าตัดไปเลยเนี่ยมันก็ไม่ไม่ได้รู้ต่างคนต่างไม่รู้อะไรกันเลยแต่เนี่ยเขารู้เราเรารู้เขา
ครับ
นะครับเราไปหาเขาประจำนะครับแล้วก็เวลาเข้ามาเนี่ยว่าถ้ามาเป็นทางการก็มาเป็นบางครั้งเรื่องศาสนาเขาก็มาช่วยเหลืออย่างนะครับตอนนี้พอหลังจากเปิดความสัมพันธ์ทางการทูตแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า
อืม ใช่
มีการทดสอบเรื่องของพระคัมภีร์กุรอานทดสอบในเรื่องของหะดีษนะเขาก็เป็นเจ้าภาพนะครับระดับรัฐมนตรีก็มาแล้วก็
อ๋อ เป็นงานที่ครั้งนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก
ครับ ยิ่งใหญ่นะครับ
ทั้งสองงานเลยนะครับและอย่างหนึ่งที่ผมเห็น
ฮะ
ประเทศซาอุดิอาระเบียได้ให้การสนับสนุนมาตลอดก็คือ
ครับ
ด้านการศึกษา
อืม
โดยเฉพาะกับมหาวิทยาลัยมุสลิมเนี่ยนะฮะที่อยู่ในภาคใต้อย่างเช่นมหาวิทยาลัยฟาตอนีและอื่นๆนะครับซึ่ง
ครับ ครับอืม
ผมเองในฐานะที่เป็นกรรมการสภาที่นั่นด้วย
ครับ
มหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็มีกรรมการสภาที่มาจากทั้งซาอุดิอาระเบียกาตาร์
อืม
และรวมทั้งตุรกีมาเลเซีย
อืม
ด้วยก็เห็นได้ว่าที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้
ครับ
น่าสนใจตอนที่ว่าความสัมพันธ์ทางศาสนานั้นมันคงอยู่
ครับ
มั่นคงและต่อเนื่องท่ามกลางสถานการณ์ที่เปลี่ยนผ่าน
นะ
นะครับแต่ยิ่งขณะนี้เมื่อมี การสถาปนาการทูตในระดับปกติเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้หลายอย่างดีขึ้นการตัดสินใจในระดับเอกทูตนี่ก็จะทำให้ความสัมพันธ์สองฝ่ายเนี่ยดีนะฮะ
ฮัลโหล
และที่เขาที่เขาประทับ
ครับ
ฮัลโหล
ใจมากก็คือตอนวันที่ งาน แจกรางวัลนะครับของไปกุหลาบที่จัดที่นี่แหละครับปรากฏท่านนายกมา
ครับ ครับผมอยู่ด้วยครับ อ่า
แล้วก็รัฐมนตรีเข้ามาเขาประทับใจมากไม่นึกว่างานระดับนี้ นายกรัฐมนตรีของไทยจะมาร่วม
อืม
ซึ่งเปิดนะเป็นของรัฐมนตรี วัฒนธรรมแต่พอปิดเนี่ยเป็นรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีเขาประทับใจมากนะครับเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือเขาให้เขาบอกว่าประเทศไทยให้ความสำคัญกับเขาเป็นอย่างมากนะครับเนี่ย
ครับ
ครับครับ
ครับ
อาจารย์ครับตอนนี้ยี่สิบเก้าแล้วครับอาจารย์
ท่านผู้ฟังครับเชิญครับ
ตอนนี้ยี่สิบเก้า สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้าแล้วครับอาจารย์ครับเหลือเวลาอีกนิดหน่อย
ครับอ่า อ่าไหนลองดูเวลาหน่อยดิ
ฟังฟังสัญญาณนิดนึงครับ
ครับ
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีห้าสิบวินาที
ครับเอ่อเกือบจะสามสิบแต่ว่าวันนี้สามสิบเอ็ดใช่ไหม
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลาสิบแปด
ใช่ครับสามสิบ
ครับ
นาฬิกาสามสิบ
เอ็ดครับ
ครับ
นาทีศูนย์วินาที
อีกหนึ่งนาทีครับอาจารย์
ครับ นี่ข้างบนนี่นะครับเอ่อผมอยู่
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสิบวินาที
ก็ก็โชว์ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ได้นะ นะทางโรงแรมก็จัด <laughs> อินฟลัมมาเลยนะ
ใช่ครับ
อินฟลัมมาแล้วครับ
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทียี่สิบวินาที
คนที่นั่งอยู่ฟลัมก็คุณยาซีนนะครับอาจียาซีน นะดูแลในห้องนี้นะครับ เอ่อเรามีห้อง ที่เขาทางโรงแรมจัดให้พิเศษเพื่อที่จะทำการไลฟ์สดนะครับ
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสามสิบวินาที
จะได้ไม่ต้อง ไปยุ่งกับข้างล่างเขานะครับ เพราะข้างล่างเขาก็กำลังเตรียมการในการที่จะละศีลอดเหมือนกันพร้อมๆกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสี่สิบวินาที
เหลือยี่สิบนาทีที่จะละศีลอดประจำวันที่หกของรอมฎอนนะครับ
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีห้าสิบวินาที
นะครับ
สัญญาณต่อไปนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหนึ่งนาทีศูนย์วินาที
ครับ
สัญญาณต่อ
ได้เวลครับได้เวลามาเกรบผมกับดรอาจารย์ก็ลาพร้อมกันเลยครับไปละศีลอดเช่นเดียวครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ครับ